พอร์ช ศรันย์ เผยเรื่องที่อ๋อมพูดไว้แต่จากไปก่อนไม่ทันได้ทำ นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงสำหรับการจากไปของอ๋อมอรรคพันธ์ พระเอกดังวัย สามสิบเก้า ปี หลังจากต่อสู้อาการป่วยโรคมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเป็นเวลานานกว่า สอง ปี คนบันเทิงแห่เดินทางไปร่วมไว้อาลัยกันอย่างคับคั่งทุกวัน อย่างล่าสุด พระเอกดังที่เคยร่วมงานกับพระเอกผู้ล่วงลับ พอร์ช ศรันย์ ก็ได้เดินทางไปส่งอ๋อมเช่นกัน พร้อมกับเปิดใจบอกว่า รู้มาตลอดพี่ป่วย เป็นเรื่องที่ช็อกมาก เพิ่งคุยกันไม่นาน ยังโทรแซวว่ายังไม่เจอหลานเลย ว่าจะพาไปหา เขาบอกเดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวดีขึ้นแล้ว พี่อ๋อมชอบถามตนว่า มึงรักกูเปล่าวะ ถามบ่อยมาก ถามทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เขาชอบถามเพื่อนๆทุกคนแบบนี้ ต้องบอกว่าน่าสงสาร น่าเอ็นดูคุณอ๋อมมากค่ะ ที่คอยถามเพื่อนๆคนสนิทตลอดว่ารักไหม หวังว่าวันนี้คุณอ๋อมคงรับรู้ได้ว่ามีคนรักมากมายค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ